สองเนี่ย
มาเร็วมา
อ่ะมาเลยมาเลย
หยิบดีๆนะเว้ย
อ่ะถือกระบะเลยนะคะ
เอาละฮะ
สี่ สี่คนเหรอสี่คนได้ไหมสองขอแค่สองคนนะคะน้องๆ
ออกไปหนึ่งออกไปหนึ่ง
ใครงงบ้างเรื่องเกมใครงง
งงไหมงงไหม
อย่างงงเพราะพี่ก็ยังพี่ก็ยังงงเหมือนกัน อ่า
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอสัญญาณนะถ้าเกิดว่าไปงาน เอส ทู โอ สิ่งที่ต้องเอาไปงานด้วยคืออะไรบ้าง สามสองหนึ่งเริ่ม
คือเอาไปได้ใช่ไหม
เอาไปได้
เอาไปได้อ่า เอส โอ จัดวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เมษายนนี้แล้วนะครับที่หน้าปากทางเข้า อาร์ ซี เอ ฝั่งพระรามเก้า
พอแล้ว
งานสงกรานต์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เมืองไทยจะเกิดขึ้นแล้ววันพรุ่งนี้นะฮะตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
จบยังจบยังจบยัง
จบยัง
จบแล้ว
จบยัง
จบแล้วจบแล้ว
อ่าหมดเวลา
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละทีม
นี่ ว่างๆแล้วพรุ่งนี้ช่วยไปโบกธงนิดนึงนะฮะถ้าทางจะโบกโบกเก่งมาก
ที่บอกวันงาน
อ่ามาดูของกันดีกว่านะครับธัญญา
อ่ะ
เฮ้ยเราไม่เปียกหน้าไว้อ้วน
มาดูทีมพิธีกรนะว่ามีอะไร
สบายแล้ว
สบายแล้วไว้อ้วน
บ้าง อ่ะ
ผ้าผ้าขนหนู
ผ้าขนหนู
จำเป็นจำเป็น
จะเป็นมากจะเป็นมาก
ถือว่าเป็นหนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนนทีมงานจดด้วยนะครับถูกครับต่อมา
อย่าโกงนะทีม
บัตร
บัตร
งาน
บัตรประชาช
ประชาช น
จำเป็นครับ
น
สองคะแน
เอ้ยนี่มันอาร์ตจัดไปเนี่ย
น
ถูกต้องนี่อะไรอ่ะ
ปืน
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 ฉีดน้
ฉีดน้
ฉีดน
จำเป็น
ำ
้ำสามคะแนน
ครับ
เอาไปได้ใช่ไหมเอาไป
ำเอาไปได้
เอาไปได
ได้ต้องบอกว่าเอาไปได้หรือเอาไปไม่ได้เดี๋ยวคนดูงงอ่ะต่อมา
้
นี่ซอง
ถุง
เอาไปได้
กันนี่ไงเอาไปได้
เอาไปได้ค่ะสี่คะแนน
นะครับ ต่อมา
นี่ ซองใส่เงินนี่ซองฮีโร่ของเรา
ซอง
ซองฮีโร่ของเราต้องเอาไปได้อยู่
ใส่
ไป
แล้ว
เงินเอา
ได้ใส่
นะครับ
ไปได้เป็นห้านะคะบัตร
เงิน
บัตร
เอส ทู โอ
เอาไปได้ครับ
ต้องเอาไปได้สิไม่งั้นเข้างานไงเราอยู่
ถูกต้องนะครับต่อมาต่อมานี่
ตลกตลก